วาฟเฟิล ทำเป็นเหรอ
แม่ทำ
อืม
แม่ก็ไปซื้อข้าวโพด
มีเครื่องทำ
มีเครื่อง
เครื่องใหญ่และเครื่องเล็ก
เครื่องเล็ก
ทำทีละอันนะนะ
ใช่
โอ้แล้วเมื่อไหร่มันจะได้สิบอันนะ
แม่ทำแต่ตีห้าตั้งแต่ตีห้า
อ๋อทำแต่ที่ห้าง ทำไมแม่บอกให้แม่ขายโรตีอะ
ฮะ
โรตีมันจะขายดีกว่า
โรตีมันก็ต้องขายในรถ
ซื้ออืมขายอยู่บ้านเขาคนซื้อ ซื้อแผ่นมาอันหนึ่งมันจะมีแผ่นเตาอะ แค่พันกว่าบาท ทำขนมอย่างอื่นก็ได้ขนมเบื้องขนมอะไร
โรตี ขนมเบื้องก็มีเตาอยู่นะ
แต่โรตีมันจะขายดีกว่า
ไอโรตีที่มันเป็นไส้ข้างในใช่ไหม
ใช่ไส้กล้วยไส้อะไรแล้วแต่คนจะกิน
มันในกล้องขาวจัง โอ้กล้องไม่มันแปลกๆ สีดูแดงดูใจลุงนะลุง ลุงอย่าลืม แบงเก่ายี่สิบ
โกโก้นมเหนียวใส่ไข่มุก
ฟีนูแดงทำให้ฉัน หลงไหล
แก้มไปไหนเห็นแก้มไหม
ฮะ
แก้มไปไหน
แก้วอะไร
แก้มไปไหนไม่เคยเห็น
แก้ม
แก้มแก้มไปไหนไม่เคยเห็น
ไม่รู้
ไม่ได้อยู่บ้านหรอ
ไอ้แก้ม
อืม
ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน
ไปไหนอยู่แต่ในบ้านบอก
ใจแก้มชุบใช่ไหม
ใช่
โกโก้นมเนีย
โกโก้นมเหนียว
บาสตาร์ทก่อนสตาร์ทยากมากเลย บายลูกไปละ
โอเค
บาย